สวัสดีครับ พบกับไรท์สาระกับครูแว่นนะครับผมวันนี้ <coughs> โอ้ยเจ็บคอ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องไฟฉายคาดหัวบ้างดีกว่าครับ ไฟฉาย ยี่ห้อ Movada นะครับเราก็มีจำหน่ายเหมือนกัน เป็นไฟฉายที่ ราคาไม่แพงใช้งานได้ง่ายๆ ส่วนใหญ่คือเขาซื้อไปใช้งานกันนะครับ เพราะว่าเนื่องด้วยราคาเลยราคาต่ำมากอ่ะคือคุณซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ ทีนี้ผมก็จะมี performance clip มาให้ดูลองว่าเฮ้ยสินค้าตัวนี้เราจำหน่ายเนี่ยก่อนที่คุณซื้อไปเนี่ยมันเป็นยังไง ผมก็เอามาทดลองให้ดูนะครับในหลาย ๆ อย่างอ้าว ก่อนทดลองเรามาดูรายละเอียดสินค้าก่อนนะครับ คุณสมบัติกำลังไฟ 110 ถึง 240 โวลต์ 50 ถึง 60 เฮิรตซ์ ไฟบ้านเรามัน 220 โวลต์เนาะใช้ได้ครับ หรือคุณจะไปใช้ที่ประเทศญี่ปุ่นก็ได้ 110 โวลต์ไม่มีปัญหา ความจุแบตเตอรี่ 1,200 mAh ลิเธียมแบตเตอรี่ เป็นแบตเตอรี่ built-in มาเลยนะ กำลังไฟฟ้า 3 วัตต์กำลังไฟก็คือ มันก็สว่างพอใช้อะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่ามันจะสว่างประมาณไหน ระยะเวลาในการชาร์จ 3 ชั่วโมง คือแบตมันไม่ได้ก้อนใหญ่มากเนาะ เวลาชาร์จก็ไม่นานใช้ก็ อะไรอะ ชาร์จไม่นานใช้ก็ไม่นานอะไรเงี้ย เวลาในการใช้งาน ใช้ได้ 3-5 ชั่วโมงนะครับ เราสามารถปรับความสว่างได้ สว่างมากก็ใช้ได้น้อย สว่างน้อยก็ใช้ได้นานอย่างนี้มันปรับโหมดได้ด้วยนะครับ โหมดมันเหมือนแบบ dimmer เดี๋ยวเราไปลองเล่นให้ดู คำเตือน ถ้ายังไม่ได้ใช้งานให้ชาร์จไฟทุกๆ 3 เดือนครั้งละไม่เกิน 12 ชั่วโมง เพื่อให้แบตเตอรี่ทำงานและสามารถใช้งานได้นานขึ้นเขา มีข้อแนะนำด้วยนะ คือเพื่อนๆควรจะชาร์จบ่อยๆนะครับ ชาร์จทิ้งไว้สัก 2-3 ชั่วโมงอะไรเงี้ยเพื่อกระตุ้นแบต เต้ารับขาเสียบช่องปลอดภัยและได้มาตรฐานไม่มีปัญหาครับผม ห้ามเปิดไฟขณะชาร์จแบตเตอรี่เพราะจะทำให้หลอด LED และวงจรข้างในเสื่อมประสิทธิภาพ ฟังแล้วก็ต้องทำตามคือเวลาเสียบเนี่ย เวลาช่วงที่มันเสียบชาร์จเนี่ยระบบมันก็คือการรับไฟเนาะมันก็ไม่ควรจะ discharge ไฟออกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวระบบมันจะทำงาน เยอะเกินไปเขาก็เลยแนะนำว่าห้ามส่องไฟฉายเข้าตาถูกไหมแสงสว่างเยอะมากๆส่องเข้าตาเนี่ยตาจะเสียได้นะครับเพราะจะมีผลกระทบต่อม่านตา เนื่องจากแสงมีความสว่างมาก อยากเก็บไว้ในที่ชื้นห้ามโดนน้ำไฟฉายตัวนี้ไม่ได้ไฟฉายกันน้ำนะฮะ บอกก่อนนะไม่ใช่ไฟฉายกันน้ำนะ เก็บไว้ให้ห่างจากวัตถุไวไฟและแนะนำให้ชาร์จในเวลากลางวัน ทำไมอะพี่ เอ้ามึงเสือกไปใช้กลางคืนแล้วมึงเสือกหลับแล้วมันเกิดมีอะไรผิดพลาดขึ้นมาใช่ไหม <laughs> มึงหลับอยู่เงี้ย ชาร์จกลางวันดีกว่ามันจะได้อยู่ในสายตาคนนะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าเวลาใช้งานควรอยู่ในสายตาคนนะครับ ปิดไฟก่อนชาร์จทุกครั้งก็เขาบอกไว้แล้วนะครับทำให้ สินค้ามีอายุที่ยืนนานมากขึ้นนะครับต่อไปนี้ผมลองแกะดูนะครับ อันนี้มันเป็นไฟฉายคาดหัวนะผมดูจากลักษณะของมันละ มันเป็นโคมแสงพุ่งแน่ๆล่ะดูทรงก็รู้ว่าพุ่งไกลด้วยนะเพราะว่าโคมมันใหญ่ โคมมันใหญ่เลยอะแล้วมันทำเป็นกรวยมาอย่างเงี้ยจากประสบการณ์ยังไม่ต้องแกะดูก็รู้ละพุ่งไกลแน่ๆครับแสงจะต้องเป็นจุดกลมๆเหมาะสำหรับเป็นไฟฉายนำทางครับไม่ใช่ไฟฉายทำงานใกล้ๆไม่เหมาะกรีดยาง ถ้าไปทำงานใกล้ๆคือเน้นที่มันมีโคมเล็กๆหลายๆโคมอ่ะ แต่อย่างเงี้ยดูทรงละ พุ่งไกลแน่นอนเป็นไฟฉายนำทางครับสำหรับเดินนำไปเลยอย่างเงี้ยเพราะว่าแสงข้างๆมันจะสว่างพอใช้ได้เท่านั้นเองนะครับเป็นไฟฉายเฉพาะงานเลยอันนี้ก็คือสเปคของเขา เขาก็จะบอกมาอย่างนี้นะครับ เขียนไว้ข้างหลัง มาในแพ็คพลาสติกอย่างนี้เป็นไฟฉายพร้อมใช้ในแบตเตอรี่เนี่ยเขาจะชาร์จมาเลยนะ เราก็มาถึงแล้วก็กดใช้ได้เลยหรือเราจะชาร์จต่อก็ได้นะครับอันนี้คือสายคาดหัวนะ อันนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์ที่เอาไว้เสียบชาร์จนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของไฟฉายนั่นเองนะครับตัวของไฟฉาย ก็จะมี ไอ้สีส้มๆเนี่ยเป็นที่เอาไว้ชาร์จนะครับก็เสียบตรงนี้แล้วก็เสียบชาร์จกับไฟบ้านมันก็จะผ่านอะแดปเตอร์ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่ปรับโหมดครับมันเป็นแบบหมุนคือสว่างมากสว่างน้อยนี่ไงผมหมุนมาละ อันนี้ยังไม่ต้องสนใจนะว้ายทำไมมันสว่างแค่นี้อันนี้ห้องมันสว่างมากนะครับ นี่ไงมันเป็นจุดเลยเห็นไหม ผมบอกแล้วว่าเนี่ยมันพุ่งไกลมากนะเป็นจุดลักษณะแบบนี้นะ โคมมันใหญ่กว่าไฟฉายเกรด A บางรุ่นอีก นี่ เน้นโฟกัสแสงเลยอะเป็นหลักเลยนะครับ หน้าเลนส์ก็อยู่ตรงนี้ หมุนเปิดหมุนปิดก็ปรับตรง dimmer นี่ได้นะครับ ก็โอเคนะ คุณภาพกับราคาก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง วิธีอื่นดูบ้างนะครับนี่ผมลองใช้มือเดียวในการทำงานอยู่นะครับ ต่อไปก็จะเป็น ภาพไฟฉายนะครับ รูปแบตเตอรี่แบตผมลองประกอบมาขึ้นบนหัวนะเป็นหัวเหล็ก display ของที่ร้าน ด้านบนก็จะเป็นสีทองๆอย่างนั้นนะครับไอตัวสวิตช์ก็จะอยู่ด้านล่าง นะก็จะมียี่ห้อของเขา Movada นะครับ ไอสายคาดหัวก็จะเป็นยืดๆอย่างเงี้ยเป็นยางยืด ดูง่ายๆใช้งานง่ายๆนะครับแล้วตรงข้างหน้าเนี่ยมันก็ปรับลงมาได้ด้วยนะหักลงมาได้ด้วย เดี๋ยวก่อนนะผมใช้มือเดียวแล้วมันไม่ถนัดมันต้องใช้2มือนะครับผมพยายามจะหักมันลงมาดูอยู่ คือมันสามารถปรับลงมาข้างล่างได้ครับเป็นเหมือนบานพับอะลักษณะเหมือนบานพับเพื่อให้บางที เราเวลาเราเดินเนาะเราไม่อยากก้มหน้านะแต่ว่าสายตาเราต้องการให้มันอยู่ในระดับพื้นอะ เราก็ลองปรับให้นี่มันลงมาดู นะครับ งอได้ละเนี่ยปรับลงมาอย่างเงี้ย สมมุติเราต้องการให้แสงมันยิงลงตรงเป็นมุมอ่ะไม่ใช่ ตรงขนานพื้นนะต้องการให้มันจิกลงมุมสัก30หรือ45องศาเวลาเดินคือไม่ต้องให้มันพุ่งไปไกลสุดโลกขนาดนั้นนะครับ มันก็ปรับได้ ปรับงอลงมาได้ให้เราเหมาะสำหรับการทำงาน อันนี้เดี๋ยวผมลองมาส่องความสว่างดูนะครับ ลองดูที่ร้านค้านี่แหละ บางทีมันอาจจะไม่ค่อย ชัดสักเท่าไหร่นะครับ ลองเปิดแล้วลองส่องดู เนี่ยมันจะเป็นดวงๆอย่างเงี้ย วิ่งไปวิ่งมา คือแสงรอบข้างเนี่ยมันยังไม่ค่อยมืดสนิทเท่าไหร่เราก็เลยเห็นเป็นวงๆแต่ไอ้วงเนี่ยมันไปไกลมากเลยนะ แสงมันจะสว่างมากคือมองใกล้ๆมองไม่ได้อะมันจะขาวไปหมดเลย นะครับ มันก็จะวิ่งไปวิ่งมาประมาณอย่างนี้ นะผมพยายาม ลองส่องดูใกล้ๆก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราลองมา ทำอะไรดีมาจับมันเสียบชาร์จดูบ้างนะครับ เวลาเสียบยังไม่ได้ไปเสียบที่เต้ารับเนี่ยเสียบปุ๊บมันจะขึ้นสีเขียวกับที่ไฟฉายไม่ต้องตกใจเวลาเราเสียบที่เต้ารับ ปุ๊บ กดเปิดไฟเพื่อชาร์จมันก็จะเปลี่ยนจากเขียวเป็นแดงครับเพราะว่าแบตเตอรี่มันไม่เต็ม มันก็อยู่ในสภาวะชาร์จอยู่นะครับเขาบอกว่าอย่าไปกดเปิดปิดเล่นนะขณะชาร์จ อย่าไปทำอย่างนี้ นะครับเพราะว่าอะไรเดี๋ยวแบตแล้ววงจรมันจะเสื่อมเร็วมันทำงานควรทำงานทีละอย่างถ้าเวลาชาร์จก็ควรปล่อยให้มันชาร์จไปนะครับไม่ควรไปหมุนเปิดปิดอย่างนั้นส่วนเวลาจะปิดก็ปิดสวิตช์ครับแล้วก็ดึงปลั๊กมันออกแค่นี้ทำงานง่ายๆ นะครับ สุดท้ายเลยนะวันนี้ผมก็ลองเอามา test ดูที่บ้านนี่คือตรงบริเวณบันไดเดินลงนะฮะ ความลึกมันก็ประมาณสัก5เมตร เป็นไงสว่างไหม ผมปิดไฟหมดเลยนะนี่คือไฟรอบข้างสมมุติว่าคุณไปเดินป่าเวลากลางคืนสิ่งที่คุณเห็นก็จะเป็นแบบนี้ ที่ผมปิดไฟนะครับแล้วเปิดใหม่ สิ่งที่คุณเห็นมันจะเป็นประมาณนี้ นะครับ ก็คือส่องนำทางไปเลย แล้วรอบๆข้างก็จะพอเห็นบ้าง ย้ำนะฮะ ถ้าเกิดใช้ไฟฉายเนี่ย ถ้ามีไฟฉายคาดหัวก็ควรมีไฟฉายติดมืออีกสักอันหนึ่งครับ เพื่ออะไร ถ้าเป็นในสถานการณ์แบบนี้ที่ผมเห็นเนี่ย คือส่องไกลไปเห็น แต่รอบๆข้างอาจจะไม่สว่างพอ อาจจะใช้ไฟฉายอีกตัวหนึ่งร่วมด้วยนะครับ เพื่อ control แสงระยะไกลด้วย ระยะใกล้ด้วย เราก็จะได้ทั้งแสงระยะใกล้และระยะไกลครับ และเหมือนเดิมครับ ถ้ามีไฟฉายมากกว่า1อันเพื่อนจะยืมนะ <laughs> เราก็ควรมี backup ไปอีกครับ แล้วมันก็ยืมอีก สุดท้ายไฟฉายเอาไปคนเดียว คนใช้3คน กูไม่ได้ใช้เลย ใช้คาดหัวอันหนึ่ง ไอตัวสำรองถือมือเอาไปอันหนึ่ง ไอตัวสำรองของสำรองเอาไปอันหนึ่งหมด โอเคไหม คุณกำลังรู้ว่าเฮ้ย คุณกำลังซื้ออะไรไปนะครับ รายการ Performance Clip ของผมก็มีหน้าที่ในการทดสอบให้เห็น อย่างนี้แหละครับผม วันนี้แค่นี้ครับ